สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2565 นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวพิจิกและลัคนาพิจิกนะครับ อิทธิพลของการย้ายดวงดาวจะมีทั้งหมด2ดวง ก็จะมีดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์ มีการโคจรยกย้ายราศีดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีดาวประจำตัวนะครับ ราศีพิจิกอยู่ตรงนี้เนาะแล้วมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรเป็นตำแหน่งโยกหน้าลัคนาตรงนี้มาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเอง การที่ดาวประจำตัวคุณนั้นขึ้นเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าคุณจะค่อนข้างมีความโดดเด่นท่ามกลางสังคมนะครับมีอะไรที่แบบได้รับการสนับสนุนจากคนในสังคมมากขึ้นได้รับการแบบเขาเรียกว่าตอบรับในสิ่งที่ดีมากขึ้นมีความโดดเด่นมีการพัฒนาไปข้างหน้ามีโอกาสในทิศทางของการที่ตัวคุณนั้นจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคงสิ่งต่างๆกับคนในสังคมแต่คุณก็จะถูกกดดันกับคนในสังคมได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นโคจรเป็นมหาอุดแปลว่าความโดดเด่นแต่จะมีดาวเสาร์นั้น กุมกับดาวอังคาร อังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นความทุกข์เป็นความกดดันเป็นอะไรที่ค่อนข้างรู้สึกอึดอัดนะครับอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยแปลว่าสังคมนั่นแหละ มันแปลว่าคุณน่ะบางทีอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มีความโดดเด่นก็จริงนะแต่เราจะรู้สึกค่อนข้างอึดอัดไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองรู้สึกเหมือนแบบมีคนแบบกดดันเราหรือจ้องที่จะแบบมีปัญหากับเราบ้างหรือจ้องที่จะแบบเอาผลประโยชน์จากเราหรือว่าอาจจะมีคนมาแบบพูดอะไรที่ไม่ถูกใจเราดิสเครดิตเราบ้างหรือทำให้เรารู้สึกค่อนข้างมีความทุกข์ใจแล้วก็มีปากมีเสียงได้ในบางคนนะครับ โดยเฉพาะช่วงแรกแต่หลังจากนั้นวันที่4เนี่ยนะครับดาวจะออกไปดาวพุธนั้นจะออกไปที่ราศีกุมสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของคำพูดคำจาแต่ความกดดันยังมีอยู่เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวยังร่วมกับดาว เสาร์แล้วก็ดาวศุกร์ก็ยังเบียนกับดาวเสาร์อยู่มันก็จะยังมีความอึดอัดอยู่เหมือนกันดังนั้นแล้วชาวพิจิกลัคนาพิจิกควรจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งการลงทุนร่วมกับหุ้นส่วนก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะทำอะไรแล้วมันมีการถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับจากวงสังคมต่างๆมีปัญหาบางทีเราโพสต์อะไรในโซเชียลเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะบางทีแล้วเขาอาจจะมีการจับประเด็นของเราอะแบบผิดๆหรือบางคนเขาอาจจะแบบมีการที่แบบหักหลังเราหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างมีความกดดันกับคนในสังคมหรือเพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้องอะไรแบบนี้จะมีปัญหาเกิดขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็พยายามลด ภาวะอารมณ์ลดภาวะในเรื่องของการโพสต์โซเชียลลงแล้วก็พยายามเสพในเรื่องของโซเชียลลดลงนะครับแล้วก็คนในสังคมเนี่ยพยายามอย่าปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นมากจนเกินไปเพราะว่าการปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็อาจจะทำให้คิดกันคนละแบบนะครับมีความอึดอัดใจบ้างอะไรประมาณนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวพิจิกควรอยู่นิ่งๆเงียบๆสักนิดหนึ่งนะส่องได้แต่อย่าโพสต์นะประมาณนั้นเพราะไม่งั้นโพสต์ทีไรรู้สึกจะเหมือนแบบมีคนมาอคติกับเรามามีปัญหากับเรามาแสดงทัศนคติใดๆที่อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนเรากดดันรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเหมือนเขาจะดิสเครดิตเราอะไรประมาณนี้ก็จะมีเรื่องคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นบ้างอันนี้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกก็คงจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็พยายามอย่าโพสต์โชว์ของต่างๆที่ตัวเองมีนะครับเพราะดาวประจำตัวนั้นขึ้นเป็นมหาอุดไงมันหมายความว่าคุณโดดเด่นนะมันเหมือนตะปูอะครับที่มันงอกเงยขึ้นมาแล้วเวลาคนอื่นเขาเดินน่ะแล้วเขาไปเหยียบตะปูมันก็รู้สึกเหมือนแบบคุณคืออะไรที่มันผุดขึ้นมาแล้วเขาจะต้องตอกให้คุณลงมา ดังนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่โดดเด่นแล้วมันจะเป็นภัยประมาณนั้นแหละเอาง่ายๆเนาะดังนั้นก็พยายามอย่าทำตัวเองให้โดดเด่นจนเกินไปเพราะไม่งั้นจะมีปัญหาเข้ามาได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลของการเงินของคุณคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับก็จะทำให้ตัวชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นมีโอกาสในทิศทางที่ดีร่วมกับดาวราพะด้วยในวันที่2มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะมีโชคมีลาภมีการเงินที่ดีมีในเรื่องของการลงทุนสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากมายวงเล็บต้องไม่ ลงทุนร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนนะครับต้องเป็นการลงทุนเพียงคนเดียวที่ไม่มีหุ้นส่วนถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นแต่รายได้ดีนะแบ่งสรรปันส่วนไม่ลงตัวถ้าคุณลงทุนร่วมแต่ถ้าเกิดคุณลงทุนแล้วคนเดียวเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการใดๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากขึ้นมีการเงินที่ต่อยอดพัฒนาที่ดีมีความมั่นคงมากขึ้นมีเงินก้อนมีเงินเก็บนะครับมีเงินค่อนข้างเข้ามาเป็นกอบเป็นกำไหล หลายทิศหลายทางเหมือนกันนะมีโอกาสดีๆนะครับมีดาวพฤหัสบดีและดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรอุปถัมภ์เนาะเราก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจาก สมมติอย่างที่เราลงทุนไปใช่ไหมครับมีลูกค้าประจำมีลูกค้ามาซื้อซ้ำมีโอกาสดีๆมีในเรื่องของณเมตตาใดๆที่ทำให้ตัวเราอะค่อนข้างมีการเงินที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีการเงินที่ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำหรือบางคนอาจจะได้แบบลักษณะของ OT นะครับหรือเป็นเงินเบี้ยประกันใดๆที่อาจจะทำให้ตัวเรานั้นมีช่องทางของการหาเงินหารายได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ หรือบางทีเราไปลงทุนทำสินทรัพย์อื่นๆนะก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ในเรื่องของคริปโตกองทุนนะครับหรือเป็นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หุ้นอย่างเงี้ยก็จะมีการเติบโตที่ดีนะครับคือ วันที่อัดคลิปนะครับคืออาจจะยังมีในเรื่องของสินทรัพย์ทั้งเลือกอาจจะยังมีตลาดที่แดงบ้างแต่ว่าหุ้นไทยอย่างเงี้ยก็จะยังมีในทิศทางที่ดีอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับถ้าเราลงทุนไว้ก็อาจจะมีความแฮปปี้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากจะให้ดูในระยะยาวแล้วกันอย่าไปแบบเก็งกำไรสั้นๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงผันผวนสูงกับในเรื่องของการลงทุนนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวปุตตะเนี่ยคือดาวแห่งการลงทุนเนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยได้การเงินเป็นกอบเป็นการลงทุนการค้าขายสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จใครที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ที่ดีนะครับสำหรับชาวพิจิกเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงานก็อาจจะมีงานใหม่เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะเพราะว่าใน part ของการงานสำหรับชาวพิจิกนะครับดาวการงานคือดาวอาทิตย์ราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เนี่ยเลขหนึ่งได้โคจรเป็นเขาเรียกว่าคู่มิตรอุปถัมภ์กับในเรื่องของพันธุเนี่ยแปลว่าคุณจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มีณเมตตาที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีอะไรที่เหมือนกับโดดเด่นในท่ามกลางสังคมอย่างที่บอกไปแล้วเราก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นน่ะมาพัฒนาสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองมากขึ้นมีการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของการงานนะครับที่สามารถเติบโตพัฒนาต่อยอดนะครับไปแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยจะเลื่อนไปที่ราศีมีนในช่วง15 มีนาคมพอดีเลย นะครับขึ้นไปเรือนปุตตะเนี่ยแปลว่าจะได้งานใหม่หรือ ใครที่อยู่งานเดิมก็จะแปลว่ามีจินตนาการมีความคิดมีไอเดียมีโปรเจกต์มีอะไรที่ค่อนข้างเหมือนมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตในเรื่องของการต่อยอดพัฒนาในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการงานใครตกงานก็จะได้งานอะไรแบบนี้ก็นะครับเป็นต้นก็จะถือว่ามีโอกาสมีทิศทางมีอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็มีความสุขความสมหวังในเรื่องของการงานมากขึ้นประมาณนั้นนั่นเองเนาะ แต่มันก็ยังมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงคือดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนราศีมีนเนี่ยเป็นภพเรือนปุตตะระมัดระวังในเรื่องของการใจร้อนนะครับคิดอะไรทำอะไรเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าการรอคอยบ้างหรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นิดหนึ่งเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความใจร้อนทำอะไรแล้วแบบอยากจะให้มันสำเร็จเร็วๆอยากจะแบบทำอะไรแล้วรีบคิดรีบตัดสินใจเกินไปอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะดาวประจำตัวก็ขึ้นเป็นมหาอุดหมายถึงแบบคิดอะไรแล้วหุนหันพลันแล่นเกินไปอยากทำอะไรให้มันสำเร็จเร็วๆอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้เหมือนแบบค่อนข้างมีความขัดแย้งกับบุคคลอื่นได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของการที่ตัวคุณนั้นคิดอะไรทำอะไรโดยร่วมกับบุคคลอื่นโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำนะครับหรือทำงานเป็นทีมแบบนี้ค่อนข้างที่จะต้องแบบดูหรือว่าควบคุมอารมณ์กับคนอื่นๆได้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเราอาจจะมีความกดดันแล้วก็มีปากเสียงมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วภาวะของการงานค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ดีมากเลยนะครับบุตรบริวารก็อาจจะมีโอกาสของการที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับในช่วงประมาณ ที่ดาวอาทิตย์นั้นขึ้นไป ในราศีภพปุตตะเนาะ ก็ยังมีบริวารที่ยังโอเคช่วยเหลือดีนะแต่เราก็อาจจะต้องไปแบกรับไปช่วยเหลือบริวารเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกนะครับคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรอยู่ที่ราศีมังกร เป็นตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าคุณอาจจะติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับ ครอบครัวมากขึ้นแล้ว แล้วยังมีคู่ครองคนรักนะครับก็ยังจะมาติดต่อสารสัมพันธ์มากขึ้นออกสังคมกับ คนในความรักมากขึ้นใช่ไหมครับความรักเนี่ยค่อนข้างแบบโดดเด่นค่อนข้างที่จะมีการติดต่อการสื่อสารไปมาหาสู่กับในเรื่องของตัวตนของคุณมากขึ้นอาจจะมีการเปิดตัวกับญาติพี่น้องอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับหรืออาจจะถูกกดดันกับคนในสังคมบ้างกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความคิดมีทัศนคติที่สวนทางกันบ้างอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะดาวประจำตัวของคุณนั้นร่วมกับดาวคู่ครองคนรักอยู่ในเรือนสหัชชะที่แปลว่าการติดต่อการสื่อสารตัวติดกันมากขึ้นชัดกันบ่อยมากขึ้นนะครับหรือค่อนข้างตัวติดกันทำให้อะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นมีความอึดอัดใจบ้างนะครับคุยกันทุกวันคุยกันเรื่องเดิมๆอะไรแบบนี้แล้วก็มีปัญหาเดิมๆหรือมองเห็นกันทุกอย่างแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ มันรู้สึกเบื่อมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีอะไรอะนะครับดังนั้นเนี่ยห่างได้ก็ห่างกันสักนิดหนึ่งเนาะคืออย่าแชทกันบ่อยจนเกินไปอย่าพยายามติดต่อกันมากเกินไป พยายามมีแบบพื้นที่ระหว่างกันและกันมากขึ้นอีกหน่อยไม่ได้แปลว่าให้เราห่างกันแบบไม่คุยกันเลยคือคุยกันอยู่แต่แบบอย่าเจอกันตลอดทั้งวันแบบนี้แล้วก็อย่าเจอกันทุกวันอย่าคุยกันทุกวันก็ต้องเว้นว่างกันบ้างหรือว่าคุยไปแล้วก็ว่างๆกันบ้างอะไรประมาณนี้เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณกับคู่ครองคนรักค่อนข้างมีอารมณ์ความรู้สึกที่มีความเปราะบางนะครับแล้วก็อ่อนไหวแล้วก็อาจจะมีความกดดันนะครับกับหลายๆสิ่งกดดันทั้งในเรื่องของ พี่น้องกดดันในทั้งเรื่องของเพื่อนพ้องของเราอาจจะไม่ชอบคู่ของเราหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือมีปัญหาบ้างกับญาติพี่น้องกับแฟนเราอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่ค่อนข้างมีความกดดันเข้ามากับชาวพิจิกลัคนาพิจิกบ้างดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าเพิ่งเปิดตัวอย่าเพิ่งพาไปเจอสังคมแล้วก็อย่าเพิ่งแชทกันบ่อยแบบนี้นะครับก็แบบเอาพอดีพอดีแล้วกันเนาะมีพื้นที่ว่างระหว่างกันสักนิดหนึ่งมันก็อาจจะทำให้ปัญหาต่างๆนั้นเกิดน้อยหรือไม่เกิดเลยก็ได้เช่นกันแล้วพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยเพราะถ้าเกิดมันมีปัญหาอาจจะทำให้เกิดการแตกหักกันเลิกลากันได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าติดต่อสื่อสารกันมากเกินไปหรือเปิดตัวกับคนในสังคมอันเนี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมากๆสำหรับชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกนะครับถามว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปประมาณเท่าไหร่เอาประมาณนะครับน่าจะถึงเมษายนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่โดยทั้ง 1-15 มีนาคมนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นพิเศษนะแต่โดยภาพรวมแล้วถ้าเรา พยายามเข้าใจทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ